สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ Praewa Channel ก็จะมาสอนในหัวข้อ ฝึกภาษาอังกฤษเพื่อตอบตม.เกาหลี How to answer the immigration ซึ่งจริงๆแล้วนะคะคำศัพท์และประโยคต่างๆ ที่แพรจะนำมาสอนในวันนี้ สามารถใช้ได้ในการเดินทางไปทุกประเทศทั่วโลกนะคะ แต่เพียงแค่ว่าสำเนียงและประโยคอาจจะแตกต่างกันเล็กน้อยค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูที่ประโยคแรกกันเลยนะคะทุกคน ประโยคแรกนะคะเป็นสิ่งที่คิดว่าตม.จะต้องถามแน่ๆนะคะ เพราะว่ามันสามารถช่วยคัดกรองคนเข้าประเทศได้นั่นเองค่ะ ซึ่งประโยคแรกนะคะตม.อาจจะถามเราว่า เราเดินทางมาที่ประเทศเกาหลีใต้เพื่ออะไร หรือจุดประสงค์อะไร ซึ่งภาษาอังกฤษจะพูดว่า What is the purpose of your visit? What is the purpose of your visit? หรือเขาอาจจะเปลี่ยนจากคำว่า visit มาเป็นคำว่า travel นะคะ ซึ่งคำว่า visit และ travel ให้เราจำไว้ว่ามันคือการท่องเที่ยวหรือคำว่า visit จะแปลว่ามาเยี่ยมก็ได้นะคะ แต่จริงๆแล้วสามารถใช้ได้แปลว่าท่องเที่ยวนะคะ ก็คือคุณมีจุดประสงค์อะไรที่เดินทางมาที่เกาหลีนะคะ ภาษาอังกฤษจะถามว่า What is the purpose of your visit? อีกทีนะคะ What is the purpose of your visit? ซึ่งบางคนเขาจะพูดเร็วมากนะคะ เขาก็จะพูดว่า What is the purpose of your visit? What is the purpose of your visit? ก็คือให้เราจำคำว่า purpose และคำว่า visit หรือ travel นะคะ ถ้าหากเราได้ยินคำว่า purpose visit travel ให้เราจำไว้เลยค่ะว่าประโยคนี้แปลว่าจุดประสงค์ในการเดินทางนั่นเองค่ะ ซึ่งคำตอบนะคะเราสามารถตอบได้แบบสั้นเลยนะคะ เช่น To travel to travel แปลว่ามาท่องเที่ยว สำหรับใครที่มาติดต่อธุรกิจนะคะ ให้พูดว่า for business for business หรือจะบอกว่า to do business ก็ได้นะคะ แปลว่าติดต่อธุรกิจหรือทำธุรกิจนั่นเองค่ะ หรือเราอาจจะมาเยี่ยมครอบครัว เยี่ยมญาตินะคะ เราก็ตอบไปเลยว่า to visit my family to visit my family มานะคะทุกคน ประโยคนี้นะคะตม.เกาหลีจะถามว่าคุณเดินทางมาครั้งแรกใช่ไหม ภาษาอังกฤษพูดว่า This is your first time พูดช้าๆอีกทีหนึ่งนะคะ This is your first time นะคะคำว่า first time แปลว่าครั้งแรกนะคะ ถ้าหากว่าเรามาครั้งแรกนะคะ เราก็ตอบว่า Yes I am หรือถ้าไม่ใช่นะคะ เราก็ตอบไปเลยว่า No I'm not ถ้าใช่ตอบว่า Yes I am ถ้าไม่ใช่ตอบว่า No I'm not โอเค ลองฝึกแบบเร็วๆดูนะคะ เผื่อตม.เขาอาจจะพูดเร็วนะคะ เราจะต้องฟังให้ออกนะคะ ประโยคนี้คุณเดินทางมาครั้งแรกใช่ไหม ภาษาอังกฤษจะพูดว่า This is your first time. This is your first time นะคะ ถ้าได้ยินคำว่า first time ให้รู้เลยค่ะว่า ครั้งแรกนะคะ เพราะฉะนั้นก็ตอบได้ตามที่แพรสอนไปเลยนะคะ ซึ่งประโยคนี้ค่อนข้างง่ายนะคะ ก็คือจำเอาแค่คำว่า first time ค่ะ ประโยคถัดมานะคะทุกคน ตม.จะถามว่าคุณเดินทางมากับใครนะคะ ซึ่งเขาจะถามว่า Who are you traveling with? Who are you traveling with? อีกทีช้าๆนะคะ Who are you traveling with? ถ้าเราได้ยินคำว่า who และคำว่า with ให้เรารู้เลยค่ะว่าเขาถามว่าเรามากับใครนะคะคำว่า who แปลว่าใคร ส่วนคำว่า with แปลว่ากับนะคะ ส่วนคำว่า traveling ก็คือคำว่า travel นั่นเองนะคะ แปลว่าท่องเที่ยวนะคะ เพราะฉะนั้นประโยคนี้นะคะ Who are you traveling with แปลว่าคุณเดินทางมากับใคร แต่จะมีบางครั้งนะคะตม.เขาอาจจะถามเราว่า Are you traveling alone? Are you traveling alone นะคะ ถ้าได้ยินคำว่า alone ให้จำไว้เลยค่ะว่า alone แปลว่าคนเดียวนะคะ เขาถามว่าคุณเดินทางมาคนเดียวใช่ไหม ถ้าหากว่าใช่นะคะ เราก็ตอบว่า Yes, I am. ถ้าไม่ใช่เราก็ตอบว่า No, I'm not. I traveling with my husband. อันนี้แปลว่า ใช่นะคะ ฉันมาคนเดียว แต่ถ้าหากพูดว่า No, I'm not. I traveling with my husband. Husband แปลว่าสามีนะคะ หรือถ้าใครมากับเพื่อนนะคะ ก็บอกว่า No, I'm not. I traveling with my friends. Friends แปลว่าเพื่อนนะคะ หรือจะบอกว่ามากับครอบครัวนะคะ ก็ให้พูดว่า I traveling with my family หรือถ้ามากับแฟนนะคะ ก็ตอบว่า I traveling with my boyfriend. I traveling with my girlfriend นะคะ หรือฉันมากับภรรยาให้ตอบว่า I'm traveling with my wife. I'm traveling with my wife. โอเค สำหรับประโยคที่บอกว่าคุณเดินทางมากับใครนะคะ จะพูดว่า Who are you traveling with? หรืออาจจะถามว่า Are you traveling alone? ซึ่งสองอันนี้นะคะจะมีความหมายคล้ายกัน ก็คือหมายถึงว่าคุณเดินทางมากับใคร หรือคุณเดินทางมาคนเดียวใช่ไหม ซึ่งคำตอบก็ตอบได้ตามที่แพรแจ้งไปเมื่อสักครู่เลยนะคะ ประโยคถัดมานะคะทุกคน ตม.เกาหลีอาจจะถามเราว่า คุณจะอยู่ที่เกาหลีนานเท่าไหร่นะคะ ซึ่งประโยคภาษาอังกฤษจะพูดว่า How long will you stay in Korea? How long will you stay in Korea? นะคะ ถ้าได้ยินคำว่า How long นะคะ ให้รู้เลยนะคะว่า how long แปลว่า นานเท่าไหร่นะคะ ส่วนคำว่า stay staying แปลว่า พักอาศัยนะคะ ส่วนคำว่า Korea ก็คือเกาหลีนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะประโยคนี้ How long will you staying in Korea แปลว่า คุณจะอยู่ที่เกาหลีนานเท่าไหร่นะคะ ซึ่งตมก็อาจจะพูดเร็วๆว่า How long will you staying in Korea ถ้าเราได้ยินคำว่า how long และคำว่า staying ให้ตอบเลยนะคะว่าเราจะอยู่กี่วัน ยกตัวอย่างเช่น I will stay here for 4 days. I will stay here for 6 days หรือเราจะตอบแบบสั้นก็ได้นะคะ ยกตัวอย่างเช่น 6 days 7 days หรือจะบอกว่า one week หรืออะไรก็ได้นะคะที่เรา book มา ก็คือเราจองโรงแรมมากี่คืน จองตั๋วขากลับวันไหนก็คือตอบให้ตรงกันนะคะ ถ้าหากเราตอบไม่ตรงกันตมก็จะถามเราเพิ่มขึ้น ซึ่งอาจจะทำให้เราไม่สามารถตอบคำถามได้นั่นเองค่ะ ประโยคถัดมานะคะทุกคนตมเกาหลีจะถามเราว่าเราจะเดินทางกลับประเทศเราเมื่อไหร่นะคะ ซึ่งเขาจะพูดเป็นภาษาอังกฤษว่า When will you return to your country? ถ้าได้ยินคำว่า country นะคะ ให้แปลได้เลยค่ะว่าประเทศนะคะคำว่า when แปลว่าเมื่อไหร่นะคะคำว่า return return แปลว่ากลับนะคะ เพราะฉะนั้นประโยคนี้ When will you return to your country? When will you return to your country? แปลว่าคุณจะกลับประเทศคุณเมื่อไหร่นะคะ ซึ่งเราสามารถตอบได้ตาม flight ticket ที่เราจองมานะคะ เราก็อาจจะตอบว่า I'm going back to Thailand on next Saturday แปลว่าฉันจะเดินทางกลับเมืองไทยวันเสาร์นี้ แล้วเราก็ยื่นตั๋วให้เขาดูได้เลยนะคะ เพราะถ้าหากว่าเราไม่ยื่นตั๋วให้เขาดู เขาก็จะพูดขึ้นมาอีกหนึ่งประโยคก็คือ Please show me your return ticket, please. หรืออาจจะบอกว่า Can I see your return ticket, please? ประมาณนี้นะคะ ก็คือเขาจะขอดูตั๋วเครื่องบินเรานะคะสำหรับคนที่ได้ภาษาอังกฤษอยู่แล้วฟังออก จะไม่มีปัญหานะคะ แต่สำหรับคนที่ฟังภาษาอังกฤษไม่ออก คือถ้าเราบอกว่าจะกลับเมืองไทยเมื่อไหร่นะคะ ให้ยื่นตั๋วเครื่องบินให้เขาดูทันทีค่ะ เพื่อป้องกันไม่ให้เขาถามเราต่อนะคะ เพราะว่าเราอาจจะตอบคำถามไม่ได้นั่นเองค่ะ ประโยคต่อมานะคะทุกคน ซึ่งประโยคนี้นะคะ คุณอาจจะถูกถามหรือไม่ถูกถามก็ได้นะคะ แต่น้อยคนมากค่ะที่จะถูกถาม คือในกรณีนี้อาจจะเป็นกรณีที่คุณไม่สามารถตอบคำถามลำดับต้นๆได้นะคะ เขาก็จะถามคุณเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะคะ เพราะเขาอยากจะรู้ว่าคุณจะสามารถตอบได้หรือเปล่านะคะ ซึ่งคำถามถัดมานะคะ เขาจะถามว่า Where are you traveling in Korea? Where are you traveling in Korea? นะคะ แปลว่าคุณจะไปเที่ยวที่ไหนในเกาหลีนะคะ คำว่า where แปลว่าที่ไหน คำว่า traveling ก็คือเหมือนเดิมนะคะ travel แปลว่าท่องเที่ยวนะคะ ประโยคนี้นะคะอ่านช้าๆว่า Where are you traveling in Korea? Where are you traveling in Korea? หรือพูดเร็วๆว่า Where are you traveling in Korea? ถ้าได้ยินประโยคนี้นะคะ ให้รู้เลยค่ะว่าเขาถามคุณว่าคุณจะไปเที่ยวที่ไหนบ้างในเกาหลีนะคะ ซึ่งคุณก็ตอบไปเลยตามที่คุณเทรนมาหรือเตรียมตัวมานะคะ อาจจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวง่ายๆ หรือสถานที่ท่องเที่ยวที่ใครๆก็รู้จักนะคะ อาจจะบอกว่า Nami Island นะคะ หรืออาจจะบอกว่า Gyeongbokgung Palace นะคะ หรืออาจจะบอกว่า Myeongdong Market นะคะ ก็จะพูดเป็นภาษาอังกฤษว่า I'm going to travel at Myeongdong Market หรืออาจจะบอกว่า I'm going to travel at Nami Island ก็คือหรือถ้าหากว่าเราจำคำว่า I'm going to visit หรือ I'm going to travel ไม่ได้นะคะ เราก็ตอบแค่สถานที่ก็ได้ สัก 1-3 ที่นะคะ พอให้เขาเห็นว่าเราเทรนมาดีนะคะ เรารู้ว่าตัวเองจะไปเที่ยวที่ไหน ประโยคสุดท้ายที่คิดว่าตม.น่าจะถามนะคะ ก็คือคำว่า How much money do you bring in Korea? หรืออาจจะพูดช้าๆว่า How much money do you bring in Korea? ถ้าได้ยินคำว่า how much how much แปลว่าเท่าไหร่นะคะ ส่วนคำว่า bring แปลว่านำมานะคะ หรืออาจจะพูดเร็วๆว่า How much money do you bring in Korea นะคะ แปลว่าคุณนำเงินมาที่เกาหลีเท่าไหร่นะคะ ส่วนคำตอบนะคะทุกคน เราก็ตอบตามจำนวนเงินที่เรามีนะคะ หลายคนอาจจะไม่ได้พกเงินไปเยอะมากนะคะ ก็คืออาจจะประมาณสัก 300,000 วอนนะคะ เราก็ตอบไปเลยนะคะว่า 300,000 Korean won นะคะ ซึ่งตัวเลขนี้นะคะเราก็สามารถศึกษาได้นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นตัวเลขที่เยอะมากๆ เข้าใจนะคะว่าหลายคนอาจจะไม่สามารถตอบได้นะคะ เอาเป็นว่าถ้าตอบไม่ได้ก็พยายามใช้ภาษา body language นะคะ หรือว่าเป็นภาษากาย หรืออาจจะเป็นการเขียนก็ได้นะคะว่าเรานำเงินมาเท่าไหร่ ซึ่งจริงๆแล้วนะคะ แพรคิดว่าประโยคนี้คือเขาอาจจะไม่ถามในกรณีที่คุณเดินทางเข้าที่ตม.นะคะ แต่ว่าประโยคนี้อาจจะถามในกรณีที่คุณติดตม.หรือเข้าไปอยู่ในห้องเย็นนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าใครสามารถตอบคำถามในช่วงแรกๆที่แพรเทรนให้ได้นะคะ เราก็จะไม่ติดตม.และก็จะไม่เจอคำถามนี้แน่นอนค่ะ โอเค สำหรับคลิปวิดีโอฝึกภาษาอังกฤษเพื่อใช้ในการตอบตม.เกาหลี How to answer the immigration วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะจดทันนะคะ แต่ถ้าหากว่าใครจดไม่ทันหรือยังฝึกท่องไม่ได้ก็ไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่าภาษาอังกฤษไม่ใช่ภาษาที่เราได้เรียนรู้มาตั้งแต่เกิดนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องยากง่ายเป็นธรรมดาตาม ความรู้ความสามารถและทักษะพื้นฐานของแต่ละคนนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าใครที่จดไม่ทัน ฝึกอ่านออกเสียงไม่ทัน ก็พยายามฝึกท่อง ฝึกจำบ่อยๆนะคะ ซึ่งแพรเชื่อว่าตม.จะถามคำถามไม่เกินนี้แน่นอนนะคะ แต่ถ้าหากว่าคุณติดตม.นะคะ หรือว่าติดไปในห้องเย็นนั้น เขาจะมีล่ามแปลภาษาไทยที่สามารถสื่อสารภาษาไทยได้นะคะ เพราะฉะนั้นนอกเหนือจากคำถามพวกนี้แล้วนะคะ ถ้าหากว่าเป็นคำถามอื่นๆ คุณสามารถฟังและตอบคำถามเป็นภาษาไทยได้เลยค่ะ โอเคนะคะทุกคนสำหรับคลิปวิดีโอฝึกภาษาอังกฤษเพื่อตอบคำถามตม.เกาหลีก็จะมีเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ถ้าหากว่าชอบคลิปวิดีโอนี้และคิดว่ามีสาระดีๆ และอยากจะแนะนำต่อให้เพื่อนๆนะคะ ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ได้นะคะ และแพรก็จะมีคลิปวิดีโอใหม่ๆมาแนะนำให้เรื่อยๆค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมและพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ